เพื่ออัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และรวบรวมอัฐิธาตุของบูรพาจารย์สายกรรมฐานทั่วประเทศ ไว้เป็นที่กราบไหว้แก่พุทธศาสนิกชนทั่วไปค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะและทางด้านนี้นะคะ คือทางขึ้นพระนวโลกุตระหรือเจดีย์เก้ายอดค่ะ ซึ่งคณะกองทัพธรรมของเราก็จะเดินทางขึ้นไปสวดมนต์และเวียนเทียนกันด้านบนกันค่ะ
แต่ตรงเนี้ย เราสามารถขึ้นได้ทุกคนเพราะสองร้อยขั้นเนี่ยถึงจะแก่จะหนุ่มก็จะสามารถขึ้นได้
ค่ะ
ค่อยๆเดินช้าๆนะ ไปเดิน เดิน
ไม่เหนื่อย นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโตซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโตซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง
พระนวกุตระหรือเจดีย์เก้ายอด ประกอบไปด้วยสี่ชั้นนะคะ ชั้นแรกจะเป็นห้องโถงธรรมดาค่ะ ชั้นที่สองก็จะมีประดิษฐานพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง ชั้นที่สามจะมีประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ และชั้นที่สี่จะมีประดิษฐานพระแก้วมรกตค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ชั้นที่สามค่ะ และที่เห็นอยู่รอบๆนี้นะคะ ก็จะเป็นเจดีย์ประจำวันเกิดค่ะ ค่ะ และท่านผู้ชมที่เดินทางมาณที่นี้นะคะ ก็ร่วมทำบุญพระประจำวันเกิด เพื่อที่เราเนี่ยจะได้นำพระประจำวันเกิดของเรามาใส่ไว้ที่ใต้ฐานของเจดีย์ประจำวันเกิดนะคะ